คัมภีร์ลดน้ำหนักไวนะครับสำหรับคนไม่มีเวลานะครับ แต่วิธีการแรกที่ผม ลดความอ้วนเลยคือการเลือกออกกำลังกายตั้งแต่ตอนเช้าเลย แต่เลือกออกกำลังกายแค่ สิบห้า นาที เพราะว่าตอนนั้นนะเวลาจำกัดมากๆนะครับ ตอนเช้าตื่นมาเนี่ยคนส่วนใหญ่จะมีปัญหาว่าออกกำลังกายไม่ค่อยมีแรงเลยนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายช่วงไม่ค่อยมีแรงในเหตุผล เพราะว่าเราออกกำลังกายในช่วงที่เรายังไม่ได้ทานอาหารตอนเช้า ดังนั้นตื่นมาตอนเช้าผมแนะนำว่าให้ดื่มน้ำไปก่อนเลย เพราะว่าร่างกายที่ขาดน้ำเนี่ยจะไม่สามารถนะครับ ใช้พลังงานจากกล้ามเนื้อได้ดีนะครับ ดังนั้นตื่นมาดื่มน้ำก่อน หนึ่ง หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับ บางคนอาจจะมีปัญหาว่าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยแล้วออกกำลังกายนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางคนก็จะรู้สึกว่าเนี่ยหลังจากออกกำลังกายแล้วง่วงนอนนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่หลังออกกำลังกายแล้วง่วงนอนแนะนำว่าให้ดื่มกาแฟดำเลยนะครับ แนะนำเป็นกาแฟดำนะครับ ดังนั้นถ้าใคร อยากทานกาแฟดำไปนานๆแต่ไม่อยากได้สารเคมีนะครับ ผมอะทำกาแฟเองนะครับ แล้วก็ทานแบบนี้มาประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยไว้ใจกาแฟยี่ห้อทั่วไป ไม่รู้เขาเขาปลูกด้วยวิธีการที่มีสารเคมีหรือเปล่านะครับ กาแฟปกติกล่องหนึ่งมี สิบ ซอง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ให้ราคาพิเศษ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท แถมจัดส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรด้วยนะครับ ใครสนใจพิมพ์กาแฟแล้วก็สอบถามแอดมินได้ ข้อที่สองที่ผมทำคือการ คุมอาหารโดยที่ไม่ส่งผลต่องานประจำนะ ผมรู้ว่างานประจำผมเริ่มทำตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น แล้ว ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่มครึ่งเนี่ย ผมจะไปคลินิกส่วนตัวดังนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมต้องใช้พลังงานยาวนานมากตลอดทั้งวันครับ มื้อเช้าผมจะทานให้อิ่มเลยดังนั้นสำคัญเลยนะครับ มื้อเช้าทานให้อิ่ม ส่วนมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นเนี่ยเรารู้ว่ามันทำให้เราอ้วนได้ เราก็ทานปกติเลยครับ แต่ลดข้าวลดแป้งลดน้ำตาลลงหน่อยนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยข้อที่สามเลยคือมื้อเย็นเนี่ยผมทานเร็วขึ้น โดยปกติผมจะทานสามทุ่มเลยหลังคลินิก ตอนหลังพอผมอยากลดความอ้วนผมก็ย้ายมาก่อนจะไปคลินิกผมก็ทานอาหารมื้อเย็นก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ผมเน้นโปรตีนกับผักเลยก็คืออย่างเช่นไก่ย่างกับส้มตำสุกี้หมูสุกี้ไก่สุกี้ปลานะครับเราสั่งพิเศษเยอะๆหน่อยหรือบางวันก็จะสั่งเป็นยำวุ้นเส้นแต่ใส่เส้นน้อยๆเพิ่มหมูสับพิเศษเพิ่มผักพิเศษนะครับ สูตรนี้ทำให้เราสามารถลดความอ้วนได้ไง เพราะว่ามันช่วยทำให้เราสามารถลดข้าวแป้งน้ำตาลปุ๊บมันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยถูกดึงออกจากร่างกาย ข้อขอไข่คือมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเริ่มชินกับภาวะน้ำตาลต่ำแล้วดึงไขมันสะสมเนี่ยมาใช้เป็นพลังงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่อยากทำวิธีนี้นะครับ แนะนำว่าลองทำเลยแล้วก็ได้ผลแน่นอนในหนึ่งเดือนครับ